เคยไหม อยากลงทุนแต่คิดว่าต้องมีเงินเยอะๆก่อน ผมเคยคิดแบบนั้นเลยครับ ฟังนะ เมื่อก่อนผมแทบไม่เหลือเงินเก็บเลย แต่พอได้ลองเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตก็เปลี่ยนไป วันนั้นผมนั่งดูทีวี เห็นข่าวคนรวยจากการลงทุน ผมก็คิด ชาตินี้จะมีโอกาสไหมเนี่ย แล้วเพื่อนผมก็โทรมาชวนไปกินข้าว ระหว่างกินข้าว เพื่อนถามว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ผมก็บ่นๆเรื่องอยากลงทุนแต่ไม่มีเงิน เพื่อนขำแล้วบอกว่า แก ห้าร้อย บาทก็เริ่มได้แล้ว ผมงงเลย ห้าร้อย เนี่ยนะ เพื่อนบอกว่าลองศึกษาพวกกองทุนรวม หรือหุ้นที่ราคาไม่แพงดูสิ พอกลับถึงบ้าน ผมรีบหาข้อมูลเลยครับ พบว่ามีกองทุนรวมหลายตัวที่เริ่มต้นแค่ ห้าร้อย บาทจริง ๆ ผมลองซื้อเลยครับ ถือเป็นการเริ่มต้นเล็กๆ รู้ไหมว่าผ่านไปแค่ไม่กี่เดือน เงิน ห้าร้อย บาทของผมมันงอกเงย ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ภูมิใจมาก แต่เดี๋ยวก่อน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจทุกครั้ง สรุปง่ายๆ คือ ห้าร้อย บาทเปลี่ยนชีวิตได้จริง แค่เปิดใจเรียนรู้และเริ่มต้นลงมือทำ ถ้าเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ อย่าลืมกด subscribe และ like เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ